ส่วนถ้าเป็นของ Kerry กับ Shopee ใช่ไหมคะก็คือต้องกรอกมันไม่ต้องกดเลขรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ของไปรษณีย์อื่นเนี่ยครับให้เราไปที่ทำรายการปกติของเราได้เลยเดี๋ยวเรากรอกข้อมูลอะไรตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับทั้งผู้รับผู้ส่งเนี่ยครับเราเลือก ขนส่งให้ลูกค้าได้เลยครับ Kerry Shopee Ninja DSL เนี่ยครับ เราสามารถ กรอกบันทึกข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเขาจะทำการเรียกรถให้เราเลยภายในวันนั้นครับผม แต่กรณีที่เราเรียกรถหลัง 10 โมงไปแล้วเนี่ยครับเขาจะมาให้ใหม่เป็นวันพรุ่งนี้ครับผม
แล้วกรณีไปรษณีย์ไทยต้องกรอกซ้ำสองรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับของไปรษณีย์ไทยต้องซ้ำ2รอบครับก็จะมีกรอกข้อมูลผู้ส่งหน้านี้นะครับแล้วก็มีผู้รับหน้านี้นะครับผม เลือกพัสดุเนี่ยครับเป็นของไปรษณีย์ไทยเมื่อเรากรอกข้อมูลของเราเสร็จแล้วนะครับเราบันทึกข้อมูลจ่ายยอดของลูกค้าเรียบร้อยเราแปะ กระดาษใบปะหน้าเนี่ยครับให้เจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์ไทยจากนั้นนะครับเรามาที่การเรียกรถเข้ารับของเรานะครับ เราจะไปที่การเรียกรถของไปรษณีย์ไทยอันนี้ก็แนะนำให้เรียกก่อนเที่ยงนะครับผม เมื่อเรากดเรียกของไปรษณีย์ไทยเสร็จปุ๊บเขาจะเข้ามาที่การทำ bookmark ของทางไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งนี่ครับอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเรียกก่อนเที่ยงนะครับมันจะเป็นขึ้นวันนี้แต่ตอนนี้เราขึ้นเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเวลาของเราเนี่ยครับเป็นช่วงบ่ายนะครับผม
แอดมินคะถ้ากรอกไปแล้วมันต้องมีระบุ latitude longitude GPS ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเราก็เข้าไปก่อนนะครับเราจะกรอกข้อมูลเบอร์โทรของเรานะครั้งแรกนะครับอย่างเช่น กรอกเบอร์โทรไปของเราครั้งแรกตรงนี้นะครับชื่อเป็น ให้เจ้าหน้าที่มารับเนี่ยครับเป็นคุณปูเป้นะครับเป็นคุณปูเป้อยู่บ้านเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ คุณปูเป้ก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปครับแล้วก็รหัสไปรษณีย์ครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เราก็ใส่ที่อยู่ของเราได้เลยครับผม บ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ซอยหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับเราต้องการพิกัดใช่ไหมครับเราก็เข้าไปที่ Google Map ครับผม เราก็จะเลื่อนออกมาครับเราก็จะหาบ้านของเรานะครับ อย่างเช่น ของเราเดี๋ยวปักเป็นที่ตรงกรุงเทพเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อน ครับเดี๋ยวเราเอาเป็นตรงนี้เนาะ เอาว่าเรากดไปแล้วเนี่ยครับ พิกัดเนี่ยครับมันก็จะมีมาให้อยู่ครับที่ด้านบนนะครับผมตรงแอดนี่นะครับ เราก็เอาตั้งแต่ตรงหลังแอดเนี่ยครับ13 จุดเนี่ยครับผมจนถึง ลูกน้ำ14เนี่ยครับผม อันนี้แต่ถ้าเราไม่นั่นจะมีตรงพิกัดตรงนี้ครับผมใช้อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ปุ๊บเราก็จะเก็บเนี่ยครับมันจะขึ้นคัดลอกไปยังคีย์บอร์ดให้นะครับเราก็มาที่ของเรานะครับกดคลิกขวาแล้วกดวางครับผม มันก็จะขึ้นพิกัดให้เราครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแอดมินค่ะแล้วก็เจอบ่อยอะค่ะที่ไปรษณีย์ไม่ค่อยมารับอะค่ะอย่างสมมติปูเป้อยู่ ปทุมอำเภอธัญบุรีปูเป้ต้องติดต่อไปที่เบอร์ไปรษณีย์เบอร์02ใช่ไหมคะเพื่อให้เขาเข้ามารับเป็นการครั้งแรก
ใช่ครับผมเราก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ไป ถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีหน้า bookmark ให้นะครับ ทีนี้คือเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามารับตามช่วงวันเวลาที่เราเลือกไว้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้ามารับเนี่ยครับ ให้เราดูว่าเขตพื้นที่ที่เราใกล้ที่สุดนะครับ มีไปรษณีย์ไทยอยู่ตรงไหน ให้เราติดต่อเขาไปที่เบอร์ 02 เขาจะ ให้เบอร์ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินที่ดูแลแถวเขตนั้นมาให้ครับ จะมีไลน์ให้ add ไปเพื่อทำการ bookmark เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ เจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปรับพัสดุได้ครับผม
ได้ค่ะไปหัวข้อต่อไปได้เลยค่ะ
ครับผมก็จะเป็นเรื่องการกรอกข้อมูลลูกค้านะครับ ตรงนี้ครับ สมมุติว่าถ้า คุณปูเป้นะครับ ส่งน้อยกว่า 10 ชิ้นอ่ะตรงนี้ต้องรบกวนคุณปูเป้กรอกผู้รับอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างเช่นคุณปูเป้เป็นคนส่ง แต่ว่าผู้รับคือ คุณนิกนะครับ ก็ใส่ชื่อคุณนิกครับผม แล้วก็เบอร์โทรคุณนิก แล้วก็รหัสไปรษณีย์ของที่คุณนิกเขาอยู่นะครับผม แล้วก็ประเภทของครับ
ก็คือปูเป้ต้องกรอกในระบบ eSmart Service หนึ่งรอบ
ใช่ครับผม
และรอบที่สองก็มากรอกในระบบไปรษณีย์อีกหนึ่งรอบเท่ากับเป็นสองรอบ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการที่ลูกค้าเนี่ยส่งของไปรษณีย์ไทยเนี่ยเกินถึง 10 ชิ้นนะครับ หรือมี 10 ชิ้นพอดีก็ได้ครับผม เราก็จะส่งที่ฝากมากกว่า 10 ชิ้น ตรงนี้เราจะไม่กรอกอะไรใดๆแล้วครับ เราก็จะแปะกระดาษเฉยๆครับผม ที่เวลาเราทำให้ลูกค้าเสร็จ ตรงนี้เราก็จะกรอกแค่จำนวนครับ อย่างเช่นมีซองเอกสาร 5 ชิ้น มีกล่อง 2 ใบ กล่องใหญ่ ขนาด 60 อีก 2 ใบอะไรเงี้ยครับผม เราก็จะกรอกให้ครบทั้งหมด 10 ชิ้นของเรา ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามารับครับ ตรงนี้แนะนำให้กดบันทึกไว้ด้วยนะครับ ข้อมูลของเราตรงนี้ครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรากดเรียกแล้วเข้ารับ มันก็จะเป็นการขึ้น bookmark ให้เลยทันทีนะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่เรียกนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาพอดียังไม่มีของครับ ครับ เสร็จแล้วหน้าตรงนี้นะครับ พอเราเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเลข bookmark มาให้เนาะ เราก็ปิดได้เลยครับผม